มาดูเรื่องราวของศึกสายเลือดกันหน่อยค่ะพี่ชายต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับน้องชาย
แซ่บ
อร่อยไหม
อืม
ใครๆก็บอกว่าอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่น้องชายกลับบอกว่าไม่อร่อยค่ะคว้าเหล็กแป๊บฟาดหัวพี่ชายเพราะสาเหตุว่าต้มบะหมี่ไม่อร่อย เนี่ย เลือดไหลอาบเลย
ตาย
นี่คือตัวพี่ชายค่ะ
เขาเปลี่ยนสูตรใหม่เหรอคะ
ก็นั่นน่ะสิใส่น้ำร้อนปุ๊บอร่อยปั๊บไม่ใช่เหรอแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะน้องชายบอกว่าบอกเป็นตาสิแตกหรือประมาณว่าก็มันไม่อร่อยอ่ะมัน้กินไม่ได้จริงๆพี่ชายก็เลยสวนกลับบอกไปว่าอ้าวก็ทำกินเองสิแต่สิ่งที่น้องชายสวนกลับมาคือท่อนเหล็กค่ะเหมือนเป็นเหล็กแป๊บอ่ะหวดเข้าบริเวณกกหูฝั่งขวา
นั่นน่ะสิ โอ เต็มเลย
หัวแตกเลือดอาบเลยพี่ชายก็เลยต้องหนีมาร้านขายของชำหาคนช่วยค่ะระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำแผลให้ตัวพี่ชายคนนี้หรือว่านายนาโกแหลมฉลาดอายุ52ปีก็เล่าเรื่องราวให้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นน่ะฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่หนีออกมาน้องคงจะหวดจนตายนะลองฟังเสียงค่ะ
คือเราทำอาหารไม่อร่อยเหรอทำอะไรให้
ครับเขามาตีมาว่าด่าผมแม่อ้าวแล้วนี่ก็เฮ็ดกินเอง
อ่า ถ้าวันนี้เราทำอะไรให้น้องกิน
ผมก็ทำมันต้มมาม่าต้มอะไรครับ
อ๋อต้มให้น้องกิน
เออ
น้องว่าไม่อร่อย
ครับถามว่าผมเฮียบ่เป็นที่แตก
อ๋อ
อ้าว แมนครับ
อะไรอ่ะ
ก้าวขาวครับผม
กินแก้ปวดเหรอ
ใช่แม่นครับแม่นครับ
ฮะยังไงนะ
ฟังดูก็แอบงงๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ลิ้นดูพันๆแข็งๆนะคะไม่รู้ว่ามึนงงจากการที่ถูกตีหัวมาหรือมึนงงจากอะไรเพราะว่าพอหลังจากเล่าเรื่องราวให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังเสร็จปุ๊บหันไปกึ๊บนึงพี่ผู้สื่อข่าวถามเฮ้ยพี่ดื่มอะไรอ่ะอ๋อเหล้าแก้ปวด
อืม
น่าจะเป็นสูตรประจำตัวเขาแต่ไม่ใช่สูตรสากลนะเพราะว่าถ้ามีบาดแผลแล้วยิ่งดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเลือดยิ่งไหลเวียนทีนี้แหละเลือดหยุดยากเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าพี่นาโกคนนี้กึ๊บเข้าไปเรียบร้อยระหว่างที่รอพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยทำแผลให้ค่ะถามว่าแผลลึกไหมแผลไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่ามันโนปูดออกมาดูสิตรงบริเวณศีรษะเนี่ยด้านหลังกกหูเนี่ย
มันช่วยเหรอเนี่ย ค่ะ อืม
ปูดออกมาจะเท่าใบหูอยู่แล้วอ่ะ
โอ้
แต่แผลแตกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะไม่ต้องถึงขั้นว่าเย็บห้ามเลือดได้ก็แปลว่าจบค่ะเบื้องต้นเนี่ยตัวพี่นาโกก็ดูมึนเมาแต่พอได้ทำแผลแล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปที่บ้านถามว่าไปทำไมไปหาน้องชายคนที่หวดหัวพี่เข้ามานี่แหละ
เออ
บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยแต่พอไปถึงฟังน้องชายเล่าให้ฟังอ้าวหนังคนละม้วนค่ะ
ทำไมอะคะ
ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่น้องคู่นี้เนี่ยเขามีปัญหากันมาทะเลาะกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ตัวพี่ชายเนี่ยนายพินโยนะเขาเล่าให้ฟังคือน้องชายคนนี้แหละถอดเสื้อคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่านายนาโกตัวที่เป็นพี่ชายเขาชอบดื่มเหล้าเมาเป็นประจำเมาทีไรก็เอะอะโวยวายชาวบ้านแถวนี้เนี่ยรู้ดีค่ะแล้วทุกครั้งที่เมานะก็ทะเลาะกันทุกครั้งอีกด้วยแล้วสาเหตุครั้งนี้ที่ทะเลาะกันไม่ได้เกิดจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่เกิดจากที่ว่าตัวน้องชายเขาคนที่ถอดเสื้อ
ค่ะ
เพิ่งสึกมาจากการบวชพระ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้านทีนี้พี่ชายไม่ได้เจอน้องชายนานเกิดอาการหลอนค่ะ
จำกันไม่ได้เหรอ
ระแวงพกอาวุธติดตัวตลอดเวลาแล้วพอน้องเผลอออกจากบ้านทีพี่ชายก็ล็อกบ้านไม่ให้น้องกลับเข้ามาทีก็เลยทะเลาะกันใหญ่โตผลักประตูกันไปกันมาและพอดิบพอดีที่ว่าตัวน้องชายเขาเนี่ยหรือว่านายพินโยถือแป๊บเหล็กอยู่ในมือโมโหก็เลยหวดเตือนสติไปทีหนึ่งไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้พี่ชายเนี่ยเจ็บถึงขั้นว่าตายแต่สาเหตุจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเกิดจากการทะเลาะกันที่ไม่ให้ใครเข้าบ้านนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนที่พี่ชายบอก โอ้โหก็แปลกดีนะพี่น้องทะเลาะกันเรื่องนี้นะคะค่อยๆคุยกันดีกว่า
นี่ขนาดว่าโตๆกันแล้วนะเนี่ย
แล้วโตมาด้วยกันด้วยนะตอนแรก
ความจริงมันน่าจะไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะอะไรกันแบบลิ้นกับฟันหรอกน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความมึนเมากันซะมากกว่านะ
ค่ะ พอขาดสติไง
ดื่มเหล้าเข้าไปพี่น้องก็จำหน้ากันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ